สวัสดีครับน้านาย family ครับผมอ่ะวันนี้ก็ อีกวันหนึ่งนะครับที่จะมาหาพี่โรจน์นะไม่รู้ว่าอยู่บ้านหรือเปล่านะ หลังจากที่น้านายแสดงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทำความสะอาด ลานแสดงเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็4 โมง 4 โมงกว่าๆแล้วเดี๋ยวไปดูว่าจะว่างหรือเปล่า อยู่ไหมเนาะ อุปกรณ์การแกะวันนี้ก็คลุมไว้อยู่ พี่โรจน์ก็เป็นช่างแกะอยู่แล้วครับ เป็นช่างแกะสลักศิลปินเนี่ยช่างแกะสลักแกะงาแกะ ไม้นะฮะถักแหวนหางช้างรู้อยู่ได้ยินเสียงเด็กเจียวจ้าวเจียวจ้าวอยู่ข้างในอยู่หรือเปล่า อ่ะ มาเยี่ยมอีกครับ อาจจะอยู่รถมอเตอร์ไซค์ เด็กๆอยู่ คลุมไว้แล้วครับ โอ้อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้าน อยู่บ้านอยู่บ้าน พี่รถครับ สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นึกว่าไม่อยู่บ้านเมื่อกี้
ครับก็ นั่งทำงานอยู่ครับ
นั่งทำงาน วันนี้ว่างไหมครับวันนี้
ครับได้อยู่ครับผม
ได้อยู่เนาะเดี๋ยวคุยเล่นด้วย เออคุยเล่นด้วยกำลังทำ
ขอเลิกงานแล้วก่อน
เลิก ยังเหลืออีก ไม่กี่นาทีเดี๋ยวก็เลิกแล้วตอนนี้4 โมง 4 โมง 10 นาทีละ ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ก็ ถักแหวน
ถักแหวน
ไอ้ ถักไอ้หางช้างครับผม
ถักแหวนหางช้าง
ครับพอดีลูกค้าสั่งมาแล้วก็
โอ้มี
ต้องเตรียมของไว้ให้
สักแหวนหางช้างด้วย
ครับผม
สักแหวนหางช้างด้วย
วันนี้ก็จะเป็นงาน ด้านนี้แหละครับไม่ได้ขึ้นงานแกะวันนี้ทำงาน
ทำงานแบบงานประจำเลยใช่ไหมเป็นงานประจำเลยของเราเนาะ
งานมืองานงาน งานประจำครับ ก็ทำมาหลายปีแล้วครับผม10
หลายปี กี่ปีถึง20ปี
กว่าปีแล้วนะประมาณ10 15ปีนะ
ก็ตั้งแต่ไม่ได้เลี้ยงช้างนะใช่ไหมฮะ
ครับผมประมาณน่าจะประมาณ
ก็ตั้งแต่ไม่ได้เลี้ยงช้างก็20กว่าปีอะ
ครับก็ถักมาตลอดครับผมแต่ว่าที่เราทำจริงๆจังๆเลยก็ตั้งแต่ปี50
ใช่ไหม ตั้งแต่ ปี50เนาะ
ครับมาจนถึงทุกวันนี้นี่ทุกวัน
อืม
ทุกวันก็สลับงาน งานแกะบ้าง
ก็ทำไปด้วยก็วาง
งานแกะบ้างงาน
รูปของ
อ๋อ
ศรีณรงค์ด้วย
ครับเขาก็ยังอยู่เนี่ยติดไปนี่ทุกวันแหละ
อยู่ เหมือนกับทำงานไปด้วยแล้วก็ดู
ครับก็
รูปไปด้วยตั้งแต่ โด่งดัง <laughs> ก็เลยดูรูปไปด้วยเนาะโอเคครับก็เป็น
ครับ
คิด
มัน มัน มันยีรูปนี่เราก็ ติดไว้นานนะครับผม
โอ้
ตั้งแต่
เราคิดยังไงว่าขยายใหญ่ยังไงปกติ
ก็ไม่ มันเป็นความบังเอิญมากกว่าครับ
อืม
มันเป็นการบังเอิญมากกว่า
ภาพอื่นๆนะ
ครับ
มีบางอันนี้ภาพนี้มา
เป็นความบังเอิญ
ภาพอื่นๆไม่เห็นขยายเลยมาขยายภาพนี้
ครับก็รู้สึกว่า
มีเยอะนะ
ภาพนี้มันโดดเด่นมากกว่าก็เลย
อ่า
ว่า เออ ว่า ยุคก่อนๆเนาะ
อืม
ช้างที่จะ
ทำแบบนี้ได้
โชว์อย่างนี้มันมีน้อย
มันไม่มีเนาะสมัยก่อนสมัย
ครับแทบไม่มีครับ
20กว่าปีที่ผ่านมา
ประมาณ20กว่าปีที่ผ่านมาก็
มันไม่มี
ถ้าอย่างนี้ก็
ยาก
ยากครับแทบเพราะว่า
มันไม่มี นี่
เพราะว่าถ้าช้าง ไม่เก่งจริงก็คงจะยากอยู่นะ
อืม
แต่ว่า
แต่ก่อน
น้องเขาเก่งอยู่แล้วครับ
ในควานหน้าตาดีนะครับนี่ตอนนี้สายตายาว
ก็ตามกาลเวลา
<laughs> ตามกาลเวลา วิโรจน์นะครับวิโรจน์ก็
ตามกาลเวลา
ยังมีอีกอาจารย์หนึ่งท่านเนาะ
ครับก็
อาจารย์แจ็คไหม
ใช่มี แจ็คอีก
อาจารย์แจ็ค
ครับก็ทีมงานด้วยกันแจ็คก็
ฝึกช้าง
ที่ดูแล อะไรนะไฟสักรินเนาะ
ที่ดูแลครับวิลลี่
วิลลี่เนาะ เราแต่พูดใส่สักรินเราก็ไม่ค่อยคุ้นแต่เรียกว่าน้องวิลลี่อย่างนี้เราชินปากเนาะ
นี่ เดี๋ยววันหลัง
ก็
จะพามาเนี่ย
เมื่อเช้าก็แวะมาคุยกันอยู่
อ๋อเดี๋ยววันหลังจะพานั่งคุยกันตรงนี้แหละ
เมื่อเช้าก็ ครับ
<laughs> คุยไปด้วยแล้วก็
วิลลี่ศักดิ์สุรินทร์เนาะเขาก็ แวะมาแวะคุยกันทุกวันมาเจอกันทุกวันทักทายกันทุกวันอยู่
อ๋อเจอกันทุกวันก็ผ่านทาง
เพราะว่าเราทำงานอยู่ข้างทาง
อ๋อริมทาง
ริมถนนริมทางอยู่แล้วก็
ใหญ่ริมทาง
มีอะไรก็แวะมาถามทุกสุข เรื่อยกันอยู่
อืม
อันนี้เป็น ตะกรุดเนาะเป็นมวลสารแล้ว
อันนี้เป็นงานประจำเนาะที่เราทำงานสั่งด้วยใช่ไหมครับนี่
งาน ประจำ ก็ใช่ครับก็ทำเผื่อบ้างเผื่อมีลูกค้าลงมาพบเจออย่างนี้เราก็
อืม มี
มันก็ ส่วนมากงาน เราก็ทำงานหลายอย่างเนาะทั้ง
ครับ
งานแกะบ้างงาน
เป็นของที่ระลึกอันนี้เป็นพวงกุญแจไหม
ใช่เป็นพวงกุญแจเป็น
โอ้พวงกุญแจพวงกุญแจ
คนหาง
เนี่ยคนหางช้างเนาะ
ก็มีหลายอย่างอยู่
คนหางช้าง มีอะไรที่
มีถักแหวน
ความทรงจำของ ศรีณรงค์ไหมครับ คือมีหางอะไรคือ
มันเคยเก็บไว้อยู่แต่ว่ามันเคยมีผลเขาอยู่นะ
สมัยก่อน
แต่เพียงแต่ว่า20
เคย
กว่าปีแล้วไม่ต้องถามเลยมันอยู่จุดไหน
ไม่ต้องไม่รู้อยู่ไหนนะ
ไม่ต้องถามแล้วว่าอยู่จุดไหน
เราไม่ได้แตะต้องเขาหลุดเองเนาะ ก็หลุดเองหลุดเอง
ใช่ใช่แล้วตั้งแต่ก็อยู่ด้วยกันทุกวันเนาะเราทุก
หยุดเองก็เก็บ สมัยก่อนเราไม่รู้ใครจะไปรู้เนาะ
ที ทำงาน คิดว่า วันๆเนาะเราทำงานอยู่ด้วยกันทั้ง เกือบจะ12 ชั่วโมงเนาะ
ครับ
อยู่ด้วยกันตลอด
อืม
แต่ละวันแต่ละวัน
ก็มีอะไรบ้างครับเนี่ยเยอะแยะเลย
มี พวก
อันนี้อะไรครับเนี่ย
นี่อันนี้ฟันช้าง
อ๋อฟันของช้างนี่ฟันของช้างนะฮะ
ที่ช้างเขาตายไปแล้วส่วนมากช้างที่เขาเสียไปแล้วเขา
อ๋อ
ก็จะถมเนาะบ้านเราเนาะ
ถม
ถม ประมาณหลายปีอยู่นะ
หลายปีเป็น10 ปีอ่ะ5,
จนกว่า
6, 7ปีกว่าจะสลาย
ประมาณนี้แหละเพราะว่า จนกว่าจะเปื่อยหมด
ครับผม
แล้วก็ถึงจะขุดขึ้นมาได้
ครับ
ครับถึงจะ เน่าหรือเปื่อยหมดครับในสภาพ
ครับ อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งมงคลเนาะ
ถ้าเราคิดว่าถ้าเขาอยู่
จะมองไปใน
ถ้าเขาอยู่
แง่ดี
ในที่เราถมก็ไม่มีใครรู้จัก
ครับ
ถมทิ้งไว้ก็ไม่มีใครรู้จักผุพังไป นี้ก็เลยอยากให้ ให้คนที่เขาไม่เข้าใจได้
อืม
มาศึกษาเนาะ
ครับ
ได้มารู้
ได้มาเห็น
ว่าอันนี้เป็นอะไรเป็นอะไรอย่างนี้อันนี้เป็นส่วนในของช้าง
ใช่ ครับผม
ประมาณนี้ครับผม
อันนี้ก็เป็นส่วนหางเนาะที่ถักแหวน
อันนี้เป็นส่วนหางถักแหวน
นี่ถักไว้ส่งหรือว่าขายครับนี่
ก็ทั้งส่งทั้งขายปลีกทั้งขายส่งก็แล้วแต่คนสนใจ
แล้วแต่เลยแล้วแต่สนใจ
ครับผมเพราะว่า โดยส่วนมากเราก็อยู่เบื้องหลังมา15 ปีแล้ว
จะ 15 ปียังไง20
15 ปี
กว่าปีเบื้องหลังนะ
ไม่เบื้องหลังการทำงานเนี่ยนะ
อ๋อเบื้องหลังการทำงานที่ส่งอ๋อ
ใช่ เบื้องหลังการทำงาน ที่ไม่ได้จับช้างนะคือ
ครับผม
เกี่ยวกับงาน แกะงานถักนี้15 ปีแล้ว
อืมครับผม
ก็ อยู่ที่ในบ้าน
อยู่แต่ในบ้านเนาะ
ทำงานอยู่ในบ้าน
ก็โอเคแล้วนะแต่ก็เป็นงานอดิเรกเป็นงานประจำเลยก็ว่าได้ไม่ใช่อดิเรกนะเป็นงานประจำแล้วก็เปิดร้านอยู่ใช่ไหมครับเปิดร้าน
ก็ เปิดร้านอยู่
ครับก็ย้อนไป
เปิดร้านก็ อยู่บ้านด้วย
ครับย้อนไปเมื่อ22
เปิดร้าน
ปีที่ผ่านมาหลังจากที่ไม่ได้เลี้ยง คุณ
ก็เลี้ยงมา หลายเชือกอยู่นะแต่ว่าเรารู้สึก
คุณศรีณรงค์เนี่ยไม่ได้เลี้ยงมาก็
เราผูกพันกับ เซียนลงเขา
เป็นสุดท้ายเป็นเชือกสุดท้ายเลยก็ว่าได้
มากกว่า ใช่เป็นสุดท้าย
เป็นเชือกสุดท้ายนะศรีณรงค์
ก็เขา เราผูกพันเขามากกว่านะ
ครับอันนี้ก็เราคุยในเรื่องอดีตนะครับผมว่าอดีตเรา นะฮะพี่โรจน์เนี่ยเป็นควานนะครับเราก็ไม่มี
ก็เป็น เรารับช่วงจากพี่น้อยเนาะ
พี่น้อย
พี่น้อยเขาไป เลี้ยงน้องเบลลี่เนาะ
พี่น้อยเขาจะสับกับ
แจ็ค
ลัง ละ
ใช่เขา ก็ทิ้งน้องหลัง
แล้วก็จับวิลลี่
แล้วก็ไปจับสัตว์สุรินทร์แต่ตอนนี้พี่น้อยเขา
อยู่ญี่ปุ่น
ยังอยู่ญี่ปุ่น <laughs> ก็
อยู่ญี่ปุ่นครับอยู่ญี่ปุ่นครับ ก็เป็นเครือญาติกันนะฮะเป็นเครือญาติ
ครับก็ทอดแล้วมันแล้วแต่จังหวะช่วงงานอย่างนี้
ครับช่วงงานเราก็เลี้ยงได้ทุก
ช่วงงาน ครับเราก็ช่วยกันอยู่แล้วแหละถึงว่า
เชือก ช่วยกันเราช่วยกันทุกเชือก
เราทำงาน แบบ เป็นกลุ่มเนาะง่ายๆแบบเป็นกลุ่ม
ก็ว่าเอื้อเฟื้อคนไหนไม่สบายคนนั้นก็จับแทน
คนไหนไม่สะดวกก็คนนี้จับแทนได้ดูแลได้เพราะว่า
อืม ดูได้หมด
พวก สักสุรินทร์สีอะไรศรีณรงค์ ทุกคนเข้าได้หมด
เข้าได้หมด
ครับทุกครับช้าง
จับได้ ดูแลได้
เขาใจดี ทั้งสองเชือกอยู่แล้วแหละ
ครับสมัยก่อนนะในอดีตนะในสมัยตอนที่เขาเป็นเด็กๆนะครับผม
ตอนเด็กๆเนาะ แล้วแต่
อันนี้เราคุยเรื่องตอนอดีต <laughs> ตอน
อย่างนายก็เคยจับ
นะ
น้องศรีลงอยู่เราช่วยกัน
ครับอย่างนั้นนายก็เคยจับ
อยู่ด้วยกัน เลี้ยง
เคยดูแลศรีณรงค์วิลลี่ก็เคยอยู่ศรีณรงค์กับ
เปลี่ยนกัน อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันครับก็เป็นแบบ
อยู่ด้วยกันเราก็อยู่ด้วยกันตลอดมา
สบายๆนะ ครับ
ก็
คน
หลายปีนะ
ไหนไม่สะดวกไม่ว่างเราก็ช่วยดูแลช่วยอะไรเพราะว่าเราเข้าใจในเรื่องช้างไงเราเข้าใจในเรื่องช้างเลย
ครับ เพราะ คนไหนก็เข้าจับได้อยู่แล้วครับคนไหนก็เขาช่างเขาใจดีเขาเชื่องนะ
ใจดี ครับผม
เขาเชื่องมาแต่เล็กอยู่แล้ว
นะ ก็ถามแต่ว่าคิดถึงไหมครับนี่
โอ้ธรรมดาความ
ดูข่าวได้คิด
<laughs> เราเคยอยู่เนาะ
คิดถึง คิดถึงนะคิดถึงอยู่แล้ว
แต่ว่าไม่คิดถึงมันก็คงจะไม่ใช่เนาะ
ไม่ได้ใช่ไม่ได้ก็
ก็
ถือว่าเขาก็ได้อยู่ที่
เขาก็ดีอยู่เขาก็ร่างกายเขา
แข็งแรงสมบูรณ์
แข็งแรงดีอยู่
ครับผม
ร่างกายเขา ปกติดีอยู่
นะ ก็เป็นเรื่องของในอดีตที่เราเคย
ครับ ไอ
เลี้ยง
ความผูกพันมันก็ไม่ลืมหรอกพูดไปแล้วยังไงก็
มันอยู่
ความทรงจำอยู่นี่แหละครับเพียงแต่ว่า
ในความทรงจำอยู่ดีครับ
แต่ว่า มันไม่มีกระแสเราก็ต้องคิดอยู่แล้วเพราะว่าเราผูกพันอยู่เนาะเพราะเราอยู่ด้วยกันตลอด
ไม่มีกระแส ใช่ในสมัยก่อนมันก็ไม่มีเทคโนโลยีที่แบบนี้ไม่มีโทรศัพท์มือถือที่มัน
ไม่มี
ดู
ก็ถือว่าโชคดีแล้วที่เรายังมีกล้องถ่ายรูปเก็บไว้เนาะ
ออนไลน์ดู สมัยก่อนเป็นกล้องฟิล์มครับกล้องฟิล์มฟูจิที่มันรูดเปรกแล้วก็รูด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 ไม่กี่บาทไม่กี่หยวน10
ไม่กี่บาทเนาะ
หยวนหรือเปล่าสมัยก่อนนะฮะ
ประมาณนั้นแหละ เราก็
ก็ถ่ายไว้ถ่ายไปมั่วๆนะฮะ
กล้องก็ไม่ค่อยชัด
บางวันก็ถ่ายไปถ่ายไปก็ โยนทิ้งก็มีไม่ได้ล้างก็มีฮะกล้องเก็บบ้างไม่เก็บบ้างนะครับ
เก็บบ้างไม่เก็บบ้างเนาะ
เนี่ยนี่ก็เป็นในช่วง ว่างๆนะครับของอดีต
แต่ว่าก็ยังดีที่เรายังมี
ครับอดีต
รูปเก็บไว้เนาะ
ยังมีครับยังมีเครื่องยืนยันว่าเราเป็นควาน
ยุคนั้น กล้องก็แทบจะหา
เป็นเครื่องยืนยันว่าเราเป็นอดีตควานช้างสำคัญ
ไม่มีเนาะหายากอยู่ ครับก็
นะครับช้างสำคัญของ คนไทยเรานะครับผมนะฮะก็
เขา
เดี๋ยววันหน้า จะพาไปดูจุด โรงเรียนนะโรงเรียนที่ฝึกน้องหลังกับน้องวิลลี่เนาะ
ได้
นะเดี๋ยวจะพาไปดูเดี๋ยวจะพา พี่โรจน์นะครับไปดู จุดที่เราเคย
แล้วก็
พักที่เคยฝึก
อาจารย์แจ็คด้วยเนาะ
เรียนอาจารย์แจ็คด้วย
เขาเป็นครูฝึก เขาก็ช่วยกันทั้งสองทั้งบิลลี่ทั้งหลังนี่แหละ
ช่วยกันฝึก ครับ แต่ไปดูพื้นที่ ตรงที่ฝึกนะแล้วก็เป็นเรียนรู้นะครับของวิลลี่กับน้องหลังนะครับว่าเราฝึกตรงไหนที่ตรงไหนที่ฝึก
มันก็สภาพมันไม่เหมือนเดิมแล้วมัน 20กว่าปีนะ
นะไม่พื้นเดิมนะฮะแต่ไปดูที่ที่เคยฝึกที่เคยฝึกเขาที่เคยดูแลเขา
ผ่านมา20กว่าปีแล้วมันคงจะไม่เหมือนเดิมแล้ว
ครับ ครับ บ้านอะไรก็ต้องเปลี่ยนแปลงแต่ก็มีภาพเก่าๆอยู่ให้ผมอยากรื้อภาพเก่าๆตรงเขาปลูกไว้เลี้ยงตรงไหนผูกตรงไหน
อะไร ครับประมาณนั้น
โอเคครับโอ้ก็วันนี้ก็ได้มาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็มีหลายๆท่านที่คอมเมนต์มากันเยอะแยะเลยนะครับผมก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่มาคอมเมนต์
เป็นยังไงไอ้
หลายๆอย่างเนาะนะครับ
น้องสีลงเป็นยังไงสวยไหมทุกวันนี้
สวยงามครับ
ผมยังไม่ค่อยได้ดูรูปเท่าไหร่หรอก
อลังการ เดี๋ยวดูรูปหน่อยเดี๋ยวดูรูปมีรูปให้ดูไหมเนี่ย
เดี๋ยวในโทรศัพท์เนาะ
ในโทรศัพท์แล้วก็ดู
ได้ยินแต่ข่าวเขาคุยกัน
นั่นแหละ
เราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่หรอก
ครับ
เพราะว่าอยู่แต่กับงานเนาะ
อยู่กับงานครับเอาฝากอะไรบ้างครับผมพี่ควัน
ก็นี่แหละครับผมแล้วแต่ มีพวกหางช้างพวกแหวนเนาะมันก็มีอยู่วันทุกวันเดียวเนาะ
ครับผมก็
ทำทุกวันเลย
เด็กไม่ได้เลี้ยงมา22 ปี เอาครับพี่โรจน์ครับพี่โรจน์แล้วฝากอะไรบ้างสนใจแบบไหนก็ยังไงฝาก
นี่ ครับผม ครับมีเยอะเลยนี่แหวนหางช้างขายเองนะครับผม
ครับถักเองเนาะ
งานอย่างนี้โอ้โห
ถักเอง
โดยส่วนมากนี่15 ปีนะที่ทำงาน
ครับผม
ไม่เคยเปิดตัวตนเลยนะไม่เคยเปิดตัว
ไม่เป็น
<laughs> ไม่เคยเปิดว่าเลยว่าตัวเองทำอะไรบ้าง
โอเคดีแล้วอย่างนี้แหละดีแล้ว
ก็อยู่เบื้องหลังทำแต่ส่งข้างนอกไป
อยู่เบื้องหลัง โอเคครับถ้าสนใจ แบบนี้ติดต่อได้ยังไงครับผม
ก็ได้ถามนายเลยได้ไม่เป็นไรครับ
โอเคครับผม
เพราะว่ากับผมเองก็บางทีก็อาจจะ ยุ่งยากหน่อย
โอเค
ทักไม่ได้เพราะว่า ทำงานตามลูกค้าสั่งด้วยอย่างเงี้ยมันก็
ครับผม ครับผม
อาจจะไม่ค่อยได้ดูโทรศัพท์
อ่าโอเคก็เลยไม่รู้ว่าที่ลงคลิปไปแล้วก็มี
ครับดูบ้างไม่ดูบ้างครับผม
อ๋อ ก็ให้กำลังใจกันก็เยอะก็แนะนำมาก็แยะนะครับแต่เราก็ต้องบอกไว้ก่อนนะเป็นเรื่องอดีตนะครับผมอดีตเป็นควานช้างเรามาหาอดีตควานช้างน้องศรีณรงค์นะครับผมนะแล้วก็
อดีตเนาะ
เดี๋ยวจะไปเจอครูฝึก
อีกคนหนึ่ง
น้อง น้อง
สับสนเนาะ
ศักดิ์สุรินทร์นะศักดิ์สุรินทร์อีกเชือกหนึ่ง
จะออกแต่บิลลี่เนาะ
เอาเวลลี่เนาะเราก็ไม่โอเคครับอ่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe นะครับให้กับช่องน้านายด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับ พี่โรจน์ด้วยนะครับผมนะฮะควานช้างเก่านะครับนะของ
ครับ
น้องศรีณรงค์นะครับหรือน้องหลังนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่โรจน์สวัสดีครับขอบคุณนะครับที่ให้คุยด้วยนะครับผม
ครับสวัสดีครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ลองผม